ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร มื้อนี้มาทักทาย เยี่ยมเยียนน้องคำครับ สาวผู้ไทบ้านนากุดจารใต้ครับ เมืองอาสพอน แขวงสหวันเขต สบายดี
สบายดี
ครับ น้องคำ นี่แม่ สบายดี แม่น้องคำ
สบายดี
ครับ น้องคำอายุเท่าใดแล้วนี่
18 ปี.
โอ้ สาว 18 ปี เป็นสาวแล้วเนาะครับเนาะ น้องคำมีพี่น้องจักคนก่อนนี่
มีเจ็ดคน
ลูกพ่อเดียวแม่เดียวบ่
แม่น.
สมัยรุ่นนั้นเพิ่นบ่มียาคุมเลยเนาะ
บ่
โอ้ เพิ่นปล่อยธรรมชาติเลย เจ็ดคน เป็นคนที่เท่าใดน้องคำนี่
เป็นคนที่หก.
หก โอ้ ผู้ล่าสุดเนี่ยน้องเงินน่ะเป็น
แม่น
คนที่เจ็ดบ่ สุดท้าย
แม่น.
บ้านเพิ่นมีแต่ผู้งามๆ เนาะ น้องคำ น้องคำบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไสบ่
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส เอาหลานอยู่เฮือน.
หลานไผล่ะผู้นี้
อันนี้แม่นลูกเอื้อย เป็นหลานของเฮาเอง.
แม่เพิ่นไปไส?
แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียก.
อยู่ไสล่ะ?
อยู่เวียง.
น้องคำก็เลยดูแลพ่อแม่
แม่น.
น้องคำไปแล้วก็มีผู้เลี้ยงแม่
เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด. เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือเก่า.
ไผดำนาให้?
ดำเอง.
ผู้นี้บ่ดำเอง ป๊าด
เกี่ยวกับผู้นี้ล่ะ
โอ้
มัดหนกับผู้นี้บ่?
มัดข้าวนำ?
แม่น.
โอ้ย เดี๋ยวปีนี้จะนำไปเบิ่งเกี่ยวข้าวมัดข้าวก่อนนะซั่น บ่มีผู้บ่าวมาซอยบ่?
บ่มี <laughs> บ่มีคนมาซอย.
ผู้ใดครับ ผู้สาวบักงามหนึ่ง คือขยันคักแท้ มาเห็นน้องคำตั้งแต่ 2 เดือนกว่า ตั้งแต่ยามดำนาพุ้นครับ ฮอดแต่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายเพิ่น นัดเพิ่นว่าซั่น คิวบ่ว่างจักเทื่อ มีแต่ว่ายากหลานนี่ครับ เฮาก็ตั้งใจว่าจะมาถ่าย จะเอาหลานนี่ล่ะ เอาหลานแหน่ ว่าจะมาถ่ายนึ่งข้าวดำนาแหน่ เพิ่นว่านาอยู่ไกลบ่น้องคำ?
แม่น. แต่ก็ตอนนั้น ตอนเจ้าอยากมา ตอนนั้นทางมันยาก
บ่?
แม่น.
ฝนก็ตก.
โอ้
ฝนก็ตก.
ช่วงนั้นหน้าฝนเร่งเด้ตอนนั้นเนาะ
แม่น.
อยากมาถ่ายแฮง หั้นนัดบ่ได้จักเทื่อ
เฮาก็เลยตื่นแต่เช้าๆ ไปนา แต่ละมื้อ
ย่างไกลอยู่บ่น้องคำ?
ไกลอยู่.
จักกิโล? จักโดนปานใดเนี่ย เจ้าย่างไปนาเนี่ย จักเป็นชั่วโมงอยู่บ่?
เป็นชั่วโมง.
ป๊าด แสดงว่านาเพิ่นนี่ต้องมีละ 4-5 กิโลครับ 4-5 ຫຼັກເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນເປັນທາງໄປຕາມກາງນາເດ້.
ຍ່າງລັດທົ່ງໄປບໍ່?
ແມ່ນ ຄັນຊິໄປໄວກໍຕອນຍາມຝົນກໍມັນກໍຊິພະລາດ ຊິລົ້ມ ຄ່ອຍໄປ.
ເພິ່ນເລີຍບໍ່ໃຫ້ໄປນາເພິ່ນຈັກເທື່ອ ແຕ່ວ່າຖ້າແມ່ນຊ່ວງຈັ່ງຊີ້ແຫ້ງຈັກໜ້ອຍນີ້ໄປໄດ້ສະດວກຢູ່ບໍ່?
ສະດວກແລ້ວຕອນນີ້. ເພາະວ່າອັນທາງມັນແຫ້ງແລ້ວ. ບໍ່ມີສັນຍານ.
ແຖວຄືນເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ມີສັນຍານ. ນີ້ຄັບ ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ ຕອນນີ້ຢູ່ນຳກັນຈັກສາວຢູ່ນີ້?
ສອງ.
ສອງສາວ ສາມກັບແມ່ບໍ?
ແມ່ນ.
ນ້ອງເງິນກໍພໍດີ
เข้าเฟซได้เลย
ไปโรงเรียน
กว่าจะออกได้ ไอ้ตัวน้อย
ພໍດີພີ່ເພິ່ນໃຫ້ມອບໂທລະສັບໃຫ້ນ້ອງຄຳ. ດີບໍ່ນ້ອງຄຳ?
ດີ.
น้องคำบอกให้ได้ใช้ก่อนได้ไหม
ໃຊ້ດີກວ່າໂທລະສັບເຮົາອີກ. ຕັ້ງແຕ່ເຮົາຄິດລະຫັດເຟສເຮົາກໍມີ ເຮົາຈື່ບໍ່ໄດ້.
ติดเคสให้ด้วยสิพี่
ไปซื้อที่ไหนอะ
ດຽວເຮົາເມືອຕອນແລງນີ້ເຮົາຊິອອກຕະຫຼາດ ແລ້ວເຮົາໄປຕິດເອົາກໍໄດ້.
เออ นะ มอบสักแสนหน่อยสิ
ได้
เออ มอบค่าเคสหน่อย ว่าเท่าไหร่ค่าน้องเคส ค่าเคส
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ຕອນເຮົາໄປຕິດຕອນນັ້ນປະມານ 40 ພັນ.
ໂອ້ຍ ຖືກແທ້.
ປະມານນີ້ມັ້ງ.
ไม่แพง
ไม่แพง
40-50 บาทเอง ไม่ได้แพง
ขึ้นอยู่กับแบบเป็น แสดงว่าเป็นแบบพลาสติก ถ้าซั่น ถ้ารุ่นจังซี่นะ
ແມ່ນ.
40 50 นี่
อร่อยเปล่า ไม่เคยเห็นเลย มองหน้ากันจังเลย
มื้อนี้มากินข้าว กินข้าวแล้วก็นั่งลมคุยกันจักหน่อยครับ
ไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีเหรอ
ຖ້າເປັນຜູ້ຊາຍເພິ່ນແຮ່ງມັກຢູ່ນຳເລີຍ.
เหรอ
ແມ່ນ.
อันนี้ผู้ชายนะครับ
ບໍ່ຢ້ານ
ບໍ່ ອັນນີ້ກໍຜູ້ຊາຍ.
ใช่
ຜູ້ຊາຍ.
ເພິ່ນເປັນຄົນບໍ່ຢ້ານ.
ໂອ້ ບໍ່ຢ້ານຄົນຕິ. ແຕ່ເກົ່າເດັກນ້ອຍລາວ ຖ້າເຫັນຄົນແປກໜ້າ ເຂົາບໍ່ກ້າຮັບເອົາຂອງເດ້.
ແມ່ນ.
ເຂົາຈະບອກກັນໄວ້ ຢ່າໄປເອົາຂອງເດ້ ດຽວເຂົາລັກ ເຂົາອຸ້ມໄປເດ້. ເຂົາຈະສັ່ງລູກໄວ້ນະ ຖ້າເປັນເດັກນ້ອຍນະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຖ້າຄົນບໍ່ເຄີຍຄຸ້ນເຄີຍກັນ. ແຕ່ວ່າເຮົາໄປຖ່າຍຢູ່ແຖວໜອງເດີ່ນແຖວຫຍັງນີ້ ຄົນເຫັນຮູ້ຈັກເຮົາຫຼາຍ <laughs> ເຮົາໄປດູແຖວໜອງເດີ່ນ.
ເຫັນເລີຍ ເຂົາກໍບໍ່ຈື່.
ອະໄລບໍ່ຈື່ລະຫັດເຟສບັດນີ້.
อ้าว ตายแล้ว
ອ້າວ ຄືຈະເຂົ້າໄດ້.
ไม่ได้แล้ว ไปนั่งนอนฝันสักคืนก่อน เดี๋ยวจำได้
ຕອນແລງກ່ອນແລ້ວເຮົາຈະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃຫ້.
ได้ ได้ ส่งให้มั้งนะ ส่งให้พี่ตุ๊กตุ๊กนี่ก็ได้ ตุ๊กส่งให้
ລືມຮອດເຟສເຈົ້າ.
ລືມລະຫັດເຟສເຈົ້າ. ນອນຄິດອີກກ່ອນບາດໜຶ່ງ ມັນຄິດບໍ່ອອກ.
ເປັນແຕ່ເທົ່າໃດ.
ຄິດບໍ່ອອກ.
เผื่อจะขายมอเตอร์ไซค์ หรือจะเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ให้ขาย
ດຽວ
กำไรแบ่งกัน
ດຽວເຮົາຊິອັນ
จะเอาเงินเดือนหรือจะเอาเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปนะแม่เนาะ เอามาขายอยู่ลาวนี่จะขายดีป่ะ เห็นอยู่ร้านหนึ่งตรงนั้นน่ะ เห็นก็ปิดกระจกตรงตลาดที่เลี้ยวมาเมื่อกี้
แต่พวกถ้าเขตในเมืองน่ะเขาชอบใช้อยู่ มอไซค์ไฟฟ้าเนี่ย แต่เขตนอกยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ทำไมฮะ ตัวนี้ดีขับดี
ถนนมันไม่ดี
ถ้าอยู่ในเมืองกลัวรถใหญ่ชนเนี่ยเนาะ
ແມ່ນ.
อยู่บ้านนี่มันมีเนี่ย นี่ไง จอดอยู่คันนี้เนี่ย
ຄັນນັ້ນບໍ່ໄດ້
เสียเหรอ พังแล้วเหรอ
ບໍ່ ຍັງຂີ່ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ສາກແບັດ ມັນນະຍ່າງໄປ.
ມື້ນີ້ລືມ ມື້ຄືນນີ້ລືມສາກ.
อันนี้ขี่ไปนาได้นะเนี่ย
ໄດ້.
เออ
ຂີ່ໄປນາກໍໄດ້.
ຂີ່ໄປໄດ້.
ตัวนี้มันรุ่นเก่า รุ่นนาน รุ่นใหม่ๆ รุ่นออกนานแล้วตัวเนี้ย
ແມ່ນ.
ຂີ່ລົດຖີບກໍມີເປັນ ລົດໄຟຟ້າກໍມີເປັນ <laughs> ຢ້ານເຈັບ.
ບໍ່ ແມ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຍ່າງໄປໄປ.
ຄືວ່າໄປຜ່າອີ່ຫຍັງເກາະ?
ອັນປາດນິ້ວຖົງບີ.
ໂອ້ ກໍເລີຍເຮັດງານໜັກບໍ່ໄດ້ເລີຍຕິຊັ້ນນີ້.
ເອີ ໄມ່ໄດ້ສູ້ເຮັດໜັກ.
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ໃຄຢູ່ໜອງຄຳເພິ່ນເດ້ ຊ່ອຍເຫຼືອໄດ້ເນາະ.
ສອງເທື່ອປາດ ປາດຕັ້ງທີ່ໃນເຊັດຕິງ.
ດຳນາກໍດຳຊ່ອຍກັນກັບນ້ອງເງິນບໍ່?
ແມ່ນ.
ສອງສາວເອື້ອຍນ້ອງທີ່ດຳຊ່ອຍກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈ້າງຢູ່ບໍ່?
ປີນີ້ເອື້ອຍເຮົາຈ້າງປີນີ້.
ເອີ ໃຄແນ່.
ປີແຕ່ເກົ່າດຳເອົາ.
ປີແຕ່ເກົ່າດຳເອົາ ແຕ່ປີນີ້ເອື້ອຍເຮົາຈ້າງ.
ມາຈ້າງ ຕົວະຜູ້ໄປຫາເງິນໄດ້ເນາະ.
แม่ก็ทำป่ะครับแม่ แม่ก็ทำป่ะ หรือไม่ได้ทำ
ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ອັນໄປປາດແລ້ວລະບໍ່ໄດ້ດຳ.
เขาไปผ่าตัดนิ้ว
อ๋อ
เขาเลยทำงานหนักไม่ได้
อ๋อ
ມີແຕ່ນ້ອງຄຳ.
ແຕ່ເອີ້ນມາກິນມາ ອັນນີ້ເດີ ແຕັບເດີ.
ໃຜເອີ້ນມາແມ່ນຫຼາຍກະເດືອນ.
คำนี้เป็นทุกอย่างเนี่ย ดำนาก็เป็น
ມັນມາແມ່ນາງຄຳ.
ເອີ
ນັ້ນກໍນາງຄຳ ອັນນັ້ນກໍ
ຮະ?
มากินองุ่นครับ กินองุ่น
ອະງຸ່ນກໍມີ
มา มา
ບັກມ່ວງ ແຈ່ວບັກມ່ວງກໍມີ.
แกก็ได้ไหมล่ะ
ຕອນນັ້ນ ຕອນອ້າຍໂຫດມາຖາມຫານີ້ກໍມີຄຳຫຼາຍຄົນເດ້ເຂົາເຈົ້າ.
ດຽວເພິ່ນມາຖາມແມ່ຊິລະເຮີນນາງຄຳ ແມ່ພັດຊີ້ໄປພຸ້ນແລ້ວ.
คำเหมือนกัน
ເອີ ນັ້ນກໍຄຳຄືກັນ.
ต้องเปลี่ยนเป็นทองได้ไหม อีกคนหนึ่งทอง อีกคนหนึ่งคำ.
ບ່າວຫວດມາຖ່າຍຍອດວິວດີຂະໜາດເດ້ນ້ອງຄຳນະ.
ເອີ
FC ຫຼາຍ FC ເລີ່ມຫຼາຍແລ້ວເດ້ດຽວນີ້. ເພິ່ນຍິ້ມເປັນນະນະ ນ້ອງຄຳ ເພິ່ນຍິ້ມງາມເວົ້າມ່ວນນະ.
ບັກຫຼ້າຂຶ້ນມາໄດ້ແມ່ລູກ ກິນມາອະງຸ່ນມາ.
ເຮົາເປັນຄົນແບບມັກເວົ້າແດ່ ແຕ່ກໍເວົ້າຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ຢ້ານເຂົາລຳຄານ.
ຕອນເຫັນກັນ 2 ເດືອນທີ່ແລ້ວ ຜົມບໍ່ທັນໄດ້ຍາວປານໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ້ານຜົມຍາວແລ້ວຄັບ.
ແຕ່ກີ້ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຍ້ອມຜົມສີດຳ.
ຍ້ອມກໍຈັກໜ້ອຍມັນກໍເປັນສີແດງໆອີກແລ້ວ ຂອງແນວແຕ່ເກົ່າມັນຜົມມັນກໍໄມ່ໄດ້ດຳເດ້. ມັນເປັນເຟີ.
แต่เมื่อยังน้อยก็
สาวผู้ไท
เกิดกว่าหมู่
เลี้ยงยากไหมแม่น้องคำ
ไม่ได้ยาก เพราะเรื่องมันนั่น มันโหแดงนะ
คือยังไงหูแดง
แบบผมบ่ดำ
เออ
ผมสี ผมอยากออกสีทอง
ผมบ่คือหมู่ ออกผมแดง
ๆ อ๋อ ผมแดง
ๆ ดื้อไหม ดื้อ
เพิ่นคนขาว เพิ่นคนขาวเด้
ตอนยังน้อยเขาเจ้าเอิ้นอีเงาะป่า
เอาอยู่แต่ป่า อยู่แต่ป่า ได้แม่ได้อยู่แต่ป่า
บ่
อยู่ป่าอยู่ดง
พาไปอยู่ป่าอยู่ดงติ
แม่น
เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดพานแต่ก่อน
โอ้
เฮ็ดพาน อยู่แต่ป่าแต่ดงพู้นแหล้ว
โอ้ คนป่าเป็นเงาะนี่ใช่ไหม
เขาเอิ้นเงาะ
อยู่แต่ป่า
เอาปลาลักกินนะแม่ลูก
นี่ครับ บ้านเฮือนน้องคำครับผม เพิ่นก็ยังลำบากอยู่ ยังอยู่สามสาว ยังขัดฝาไม้อยู่ ห้องน้ำก็บ่ทันมีน้องคำเนาะ
แม่น
ถ้า FC ผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับ อยากสนับสนุนน้องคำช่วยเหลือเพิ่นก็ได้เด้อ ผมยินดีเป็นสะพานบุญนะครับ ให้น้องคำมีห้องน้ำแน่ สำหรับคลิปนี้มาฮู้จักทักทายกันซะก่อน มีโอกาสยังจะมาอีกเด้อน้องคำเด้อ
โดย
ครับผม เอา สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับผม ขอบใจเด้อน้องคำเด้อ
ขอบใจคือกันเด้อ
ครับ สวัสดีครับ